เห็นอะไรนี้ไหมครับ ก็คือ Horadric Cube นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกสูตรครับ Horadric Cube แบบที่ควรรู้แล้วกันนะครับ พื้นฐานเอาไว้ว่ามันมีประมาณนี้แล้วควรจะใช้ประมาณนี้มันถึงจะเหมาะสมอะไรอย่างนี้เนาะสูตร craft ที่หนึ่งนะครับไอ้พวก charm พวกนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณได้ option ไม่ดีคุณอย่าเพิ่งขายทิ้งนะครับ คุณสามารถเอามาสุ่มมันได้ด้วยการใช้ Perfect Gem สาม อันค้าแบบกัน แล้วคุณก็จะได้นี่ครับแบบใหม่ออกมานั่นเองครับ คุณก็จะสุ่มกันสนุกสนานเลยนั่นเองเป็น Add Lightning Damage ไม่พอใจผมอยากอยากสุ่มเพิ่มก็สะสมกันไว้นะครับ เอามาเล่นสนุกกันแบบนี้ได้คำถามคือผมจะพอทำสูตรต่อไปให้ทุกคนดูไหมโอเคครับ เกมนี้มันเป็นเกมแบบว่า gamble จริงๆครับ คือสุ่มดวง ผมขออีกสักรอบปะนี้ครับ สูตรครับต่อไปก็คือ สาม เป็น หนึ่ง ตาม step ที่เราเคยเรียนรู้กันนะครับ เหมือน gem จะไม่พอ โอเค ประมาณนี้นะครับ การสุ่ม charm ใหม่ไปนะครับ จะเป็นสูตรสำหรับเจาะโล่นั่นเอง เรามาทดสอบกันว่าการที่ผมเจาะโล่โง่ๆ มันจะทำให้ได้สี่รูไหม ซึ่งวัตถุดิบในการใช้มันก็ Amber Rune Thor Rune Perfect Ruby สิ้นเปลืองมาก แต่ผมจะทดสอบให้ทุกคนดูครับ สองรูครับ เอาไปทำป้าอะไร <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบให้ดูนะครับ ว่าอย่างนี้มันก็สามารถเจาะรูได้นะครับ ไปนะครับ เป็นการทดสอบให้ดูว่าถ้าเกิดผมเผลอใส่ rune ผิด เดี๋ยวเอาเอลมาใส่ปั๊ม อ้าว เผลอใส่สมมุติผมใส่ rune ผิด ผมอยากระเบิด rune คือการระเบิด rune แต่มันจะไม่ถอด rune นะครับ โดยสูตรมันจะเป็นอย่างนี้ครับหนึ่ง Hell หนึ่ง warp แล้วก็ของที่จะเอา rune ออก นี่ครับ หายหมดเลย นั่น ผมมาละลายแม่น้ำให้พวกคุณดูนะฮะ <laughs> โอเคครับ ไปต่อกันที่สูตรต่อไปครับ ส่วนต่อไปนะครับ การเจาะรู Magic Item นะครับ สมมุติผมมีดาบสีน้ำเงินในระดับเลเวลนี้ แล้วผมอยากจะเจาะรูให้มันผมก็ใช้ Chipped Gem นะครับ ในการเจาะ อ่าผมก็จะได้รูแล้วก็ option ที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเอาไว้ว่างๆเจาะเล่นอยากทำของแบบ Magic Find เนาะใช้พวกอย่างเงี้ย พวกของเหลืองของฟ้าแล้วก็ยัด gem Magic Find เดี๋ยวไว้คลิปอื่นๆอาจจะสอนเกี่ยวกับการทำของ Magic Find เนาะต่อไปเป็นการ craft แหวนกันธาตุนะครับ แล้วก็ต้องมีแหวน Magic ยาสีม่วงเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยาสีม่วง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ Perfect Topaz นะครับ แล้วก็จะได้แหวนกันธาตุ Lightning มาบวก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วนการธาตุอื่นๆผมก็จะขึ้นตารางไว้ให้นะครับ ไปลองสุ่มเล่นกันได้นะครับ มันสำหรับคนว่างทำของไว้สำหรับเวลต้นๆเนาะในการวิ่ง และทั้งหมดนี้ก็เป็นการ craft item เบื้องต้นนะครับ ถ้าใครอยากรู้สูตรการ craft เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ ใน ทุกๆการ craft เลยลองไปจิ้มจิ้มหาแล้วลอง craft item craft กันดูนะครับ มีบางอันที่ผมยังไม่ได้ craft ให้ดู บางคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแจกสูตรไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ ลิงก์ที่ผมดูสูตร craft เป็นประจำแล้วกันนะ ลอง craft อะไรได้เล่นอะไรได้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ดูผมมาจนจบด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ติดตามกันได้นะครับ กดติดตามด้วยโว้ย